คุณนกช่วยเล่าเหตุการณ์ให้ฟังหน่อยไหมครับว่าเมื่อวานนี้เกิดอะไรขึ้นบ้าง
เมื่อวานนี้นะครับช่วง เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาย่างเข้า สิบแปดนาฬิกานะครับก็เกิด พายุนะครับเมื่อวานนกทำการแสดงอยู่ที่ตำบลหนองแวงนะครับอยู่ที่พะยืนขอนแก่นครับผม
อืม
ก็ ตั้งเวทีครับพี่ ได้ เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ แล้วครับรอที่จะ
อืม
mix เสียงทำการแสดงใช่ครับเวทีของเราก็โครงสร้างอะไรเรียบร้อยเต็มรูปแบบครับ
ค่ะ
น้องๆก็กำลังทำงานปกติครับ จู่ๆก็มีพายุมาแบบ มันมาแบบไม่ได้ตั้งตัวครับพี่เพราะว่าตอนก่อนหน้านั้นก็คือมัน
อืม
มันเงียบมากครับแต่ผิดผิดปกติตรงที่มันร้อนครับ
ค่ะ
ร้อนมากๆใช่ครับร้อนอบอ้าวมาก ก็เลยว่าเอ๊ะทำไมวันนี้มันร้อนจังเลยแต่มันไม่มีท่าทีว่าแบบมันจะมีลมมีอะไรอย่างเงี้ยครับพี่
อืม
จู่ๆจู่ๆก็มาแบบ มามาสองครั้งครับครั้งแรกก็เหมือนมันโยกแล้วแหละเวทีแต่ครั้งที่สองคือมันห่างกันไม่ถึงสองนาทีครับพี่
ค่ะ
ครับก็เกิดเวทีถล่มลงอย่างที่เห็นในคลิปเลยครับ
อืม ความรู้สึกของคุณนกตอนที่ทราบข่าวว่าเวทีเราพังแล้ว ตอนนั้นรู้สึกยังไงบ้าง
ตอนนั้นคือตกใจก่อนครับเพราะว่ากลัวว่าจะมีใครเป็นอะไรครับ
อืม
ก็เลยถามรีบ อ่ากลับหลังเวทีแล้วก็มาถามคนว่ามีใครเป็นอะไรไหมอย่างเงี้ยครับเพราะว่ากลัวน้องๆได้รับอันตรายแดนเซอร์แล้วก็ทีมงานศิลปินทุกคนด้วยอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ อืม
ใช่
ความรู้สึก รู้สึกท้อเลยไหมครับ เพราะว่าเราเจอมาหลายอย่างมาก
ครับพอ พอพอเข้ามาหลังเวทีใช่ไหมครับพอเห็นว่าไม่มีใครเป็นอะไรก็รู้สึก สบายใจขึ้นกับตรงนั้นครับว่าไม่มีใครเป็นอะไรแต่ว่าก็พอเห็นเวทีเห็นหลายๆอย่างพังตอนนั้นก็บอกได้เลยว่า ก็ท้ออยู่ครับพี่
อืม
ครับท้อแล้วก็แบบเห็นแล้วรู้สึกเหนื่อยรู้สึกแบบ ไม่รู้ว่าจะไปต่อยังไงแล้วอย่างเงี้ยครับเพราะว่ามันพังหมดเลยครับพี่ไม่ว่าจะเป็นฉากเป็นไฟเป็นนั่งร้าน
อืม
เป็นอุปกรณ์สายไฟต่างๆคือมันพังแล้วมัน มันไม่ใช่แค่มันล้มลงมาแล้วก็ใช้ได้ปกติอย่างเงี้ยครับพี่รู้สึกแบบแย่ครับพี่โควิดมาก็ช่วงนั้นก็ไม่ได้ทำการแสดงก็ถือว่าแย่มากครับพี่เพราะว่างานเจ้าภาพก็เลื่อนออกไปบางงานก็คือยกเลิกเลยรายได้ก็เสียไปเยอะหลายล้านพอสมควรครับแล้วทีนี้มา
อืม
อ่ารอวันที่จะได้แสดงเนี่ยครับ ก็รอเรื่อยๆจนกระทั่งแบบช่วงนี้ก็คือสามารถทำการแสดงได้แต่ต้องอยู่ใน อยู่ในอ่า การควบคุมอย่างเงี้ยครับพี่เรื่องเรื่องของโควิดก็ทำการแสดงได้แล้วแต่ก็
อืม
เจอปัญหากำลังจะแสดงแล้วด้วยซ้ำครับพี่อีกแค่สองชั่วโมงเองอย่างเงี้ยครับก็มาเจอเหตุการณ์แบบนี้ก็โอ้รู้สึกแบบ
อืม อืม
รู้สึกแย่พอสมควรครับ
อืม อย่างอย่าง
แต่ก็ได้กำลังใจนะครับที่ดีจาก แฟนๆนะครับทางสื่อโซเชียลแล้วก็ทางเฟซทาง YouTube นะครับ
อืม
ได้กำลังใจที่ดีก็แล้วก็ได้กำลังใจที่ดีจาก ลูกๆลูกน้องในวงอย่างเงี้ยครับ แล้วก็แม่แม่แม่นะครับผมก็เลยทำให้แบบ มีกำลังใจขึ้นมา มีพลังขึ้นมาครับ
เราคิดว่าโควิดมันผ่านไปแล้ว คิดว่าน่าจะลืมตาอ้าปากได้มากขึ้น
ครับ นกก็มีความหวังมากๆครับว่าโควิดมันคงไม่มาอีกแล้วเนี่ยครับ เราก็คงแบบได้ไปออกงานและมีการมีงานทำแล้วก็
อืม
มีการฟื้นฟูด้วยที่หลายๆอย่างที่แบบ เราสูญเสียช่วงโควิดอย่างเงี้ยครับเราก็คิดว่าเราก็คงแบบจะเดินไปได้สวยแล้วอะไรเงี้ยครับ
อืม ครั้งนี้มันถือว่าเป็นครั้งใหญ่สำหรับเราเลยไหมครับ?
ใช่ ถือว่าเป็นครั้งใหญ่ครับพี่เพราะว่าตั้งแต่นกตั้งวงมาปีนี้เป็นปีที่สองนกก็ไม่เคยเจอเหตุการณ์แบบนี้ครับถือว่าเป็นครั้งแรกครับ แล้วก็
เออ
เป็นบทเรียนครั้งใหญ่มากๆครับ
อืม อย่าง อย่างหลายคน สิ่งที่เขาสอบถามมา คือเขาอยากรู้ว่า ปกติแล้วระดับมาตรฐานในการตั้ง ตั้งเวทีของเราอะค่ะ เรามีมาตรฐานยังไงบ้างคะ?
ครับ การตั้งนั่งร้านที่ระดับความสูงไม่เกินหกชั้น แล้วก็การ safety ครับ ก็ก็คือการแล้วก็มีเหล็กมาดามทุกๆห้อง เพื่อให้มันแบบอยู่ในเส้นสายเดียวกัน แล้วก็มีการแบบดึงใช้เชือกใช้สลิงดึงเพื่อแบบในการถ่วงลมครับพี่ แต่ว่าบังเอิญว่าฉากฉากของเรามันมันมันใหญ่แล้วมันเอาฉากลงไม่ทัน ซึ่งปกติแล้วเวลามีพายุเราต้องรีบไปเอาฉากออกอย่างนี้ครับพี่ แต่ว่าวันเมื่อวานนี้คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นคือมันไม่ทันที่จะเอาฉากออก คือเราไม่รู้เลยว่าลมมันมาแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับ คือมันมาครั้งเดียวเลยอย่างเงี้ยพี่ มันมาแรงเลยครับครับ
คุณ
คือการคำนวณของเวทีคือการตั้งนั่งร้านนะพี่ไม่เกินหกชั้นนะฮะ แล้วทีนี้เราก็มีการสานเหล็ก นำเหล็กเส้นมาสานเป็นสายเป็นสายเพื่อให้มันเชื่อมโยงให้โครงสร้างมันแข็งแรงมากขึ้น แล้วก็ใช้สลิงใช้เชือกในการดึงรั้งเวทีอย่างเงี้ยครับพี่
อืม อืม อืม
คือตอนนั้นตอนนั้นเวลาประมาณห้าโมงจะจะหกโมงอ่ะพ่อพ่อทีมคอนวอยเขาก็กำลังเอาสลิงเอาเชือกไปล้างเวทีอย่างเงี้ยครับพี่
อืม
แต่ว่าด้วยกระแสลมที่แรงมากมันมาแบบไม่ได้ตั้งตัวเลย คือมันปกติมันต้องเอาฉากออกก่อน เราเห็นลมเออวันนี้มีพายุลมเข้านะ มีฝนนะคอนวอยเขาก็จะรีบขึ้นไปเอาเอาฉากปลดฉากออกทีละนิดละนิดอย่างเงี้ยครับพี่ แต่พอลมมันมาแบบไม่ได้ตั้งตัวพี่สองนาทีนาทีเดียวสองนาทีคือมันมาแบบแรงมากเองครับ
อืม อืม
มันก็เลยไม่ทัน มันก็เลยทำให้เวทีถล่มลงอย่างที่เห็นในคลิปเลยครับ
อืม อย่างที่เห็นเหมือนมันมีจอ แอล อี ดี มีฉากที่ใช้มือทำด้วยใช่ไหมครับ?
ใช่ครับ มีฉากที่ใช้มือทำแล้วก็มีจอ
อา
แอล อี ดี ครับ ขนาด สามคูณหก นะฮะ ใหญ่พอสมควรเหมือนกัน
เห็นว่ามูลค่าทั้งหมดที่ล้มลงมานั้น คือราว ๆ สี่ล้าน บาทเลย
ใช่ครับ เพราะว่าจอ แอล อี ดี ทั้งหมดจริงๆแล้วมันมีจอด้านหน้าครับพี่ แล้วก็มีด้านหลังด้วยครับ แล้วก็มีคานไฟข้างหน้า คานไฟ
อืม
แต่ในคลิปมันอาจจะมองไม่เห็น
คือ
คานไฟที่ติดไฟบีมไฟอะไรต่างๆ ที่เป็นแพงครับ อยู่ตรงข้างหน้าหมดเลย
คือตอนนี้ทราบหรือยังครับว่าจอ แอล อี ดี คือพังไหม หรือว่ายังไง?
ตอนนี้คือนกยังไม่ทราบว่า
น้ำ
ว่า
เข้า
พังร้อยเปอร์เซ็นต์เลยไหมครับอาจจะมีบางบล็อกที่ใช้ได้อยู่
ที่ประเทศ ต่างๆ
ก็ต้องเช็คตอนเย็น
อืม
ก็
เนี่ยครับ
เป็นตอน
อืม
ที่ของ
แล้วแล้วแล้ว
ครับผม
แรก
อย่าง อย่าง อย่าง
มันเป็นการ
อ่า ที่ใช้มือทำล่ะคะฉากต่าง
แสดง
ๆ เงี้ยค่ะ เสียหายขนาดไหน?
กับระดับเวทีของตั้งร้อย
ฉากที่ใช้มือทำก็ ความเสียหายของมันอย่างฉากทั้งหมดถ้ามันร้อยเปอร์เซ็นต์นกให้ประมาณเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ที่เสียหายครับ
ที่เรา ส่วนเข้าของ ที่การติดต่อ
ไม่สามารถที่จะ
อ๋อ
ที่การ
นำกลับมาใช้ได้ครับขนาด
ต่างๆนานา
อืม
วันนี้ทำการแสดงนกเอาพญานาคขึ้นจากที่มีแบบ
ความเข้ามา ชาวบ้าน โต
มีแปดตนอย่างเงี้ยครับนกได้เอาขึ้น
เรา ต่าง
สองตนครับเพราะว่า
ที่
มันพังหมดแล้วอย่างเงี้ยครับ
อืม
ก็
ขนาดฉากที่เอาขึ้นก็ยังต้องซ่อมติดกาวอะไรกันอยู่ตอนนี้ครับ
คือความลำบากเห็นบอกว่าศิลปินที่เขามาวาดให้ก็ไม่รู้ว่าเขาจะมีคิวว่างเมื่อไหร่ด้วย
เทศ นาชาติ สนับสนุนทางวัด ส่วน
ใช่ครับเพราะว่าคิวก็ยาวมากๆครับ
ก็ เอาไปใส่
เออ
ว่า
ครับ
ไอ้อันนี้ อันนี้คือเราคาดว่าเวลาในการซ่อม
ข้าว ครับช่วงนี้
ซ่อมแซมทั้งหมดอะค่ะเราใช้ระยาระ
ผมขอเรียนกับทุกท่านครับ
ระยะเวลาประมาณเท่าไรได้คะ?
ผมก็จะขอบคุณ
ต้องคิดว่า
ที่
น่าจะประมาณเดือนได้ครับเดือนก็คือเราปรับไปเรื่อยๆนะครับพี่ใช่ครับ
เออ อืม
ถึงเราเอากลับมาร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่ได้แต่ก็ก็ปรับเปลี่ยนรูปแบบไปในทางอื่นก็ได้นะครับ
อย่าง อย่าง อืม อย่าง อย่างในเรื่องของงานต่อ ๆ ไปล่ะคะ เรามีการวางแผนยังไงบ้าง?
ตอนนี้นกก็งานต่องานเหมือนกันครับอย่างงานวันนี้คือนกมองว่ามันมีลม มีลมเหมือนเดิมแล้วก็เอานั่งร้านขึ้นไม่สูงมาก
อืม
ใช้ ใช้แบบตัวยึดที่มั่นคงมากขึ้นนี่ครับ
อืม
save ไว้แบบจากที่เราเคย save ไว้แบบ เราก็เพิ่มเข้าไปอีกแบบ
อืม
เป็นสามเท่าเลยนะครับพี่
เจ้าภาพเขาว่ายังไงบ้างครับ เพราะว่าความอลังการก็จะลดน้อยลง
อันนี้ก็ขอบคุณทางเจ้าภาพด้วยครับที่ได้รับความเมตตาจากทางเจ้าภาพคือเจ้าภาพก็เข้าใจครับพี่เข้าใจว่า เราเกิดพายุพังเวทีนะคือมันเป็นเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดไม่คาดฝันเหตุการณ์ที่ไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้นนะครับแต่มันเกิดขึ้นแล้วเนี่ยครับเขาก็ไม่เป็นไรขอแค่เราทำการแสดงได้ปกติถึงเวทีจะไม่อลังการถึงไฟเราจะไม่อลังการเหมือนเดิมไม่เป็นไรขอแค่
อืม อืม อืม
ลูกๆทีมงานหมอลำนำที่หกทำการแสดงเต็มที่เหมือนเดิมอย่างเงี้ยครับ
อืม
ครับผม
เขา เรา เราต้องมีการปรับในเรื่องของค่าจ้างลงไหมคะ ค่าตัวลงไหมคะ?
อันนี้ไม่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 ครับอันนี้เป็นราคาปกติเลยครับ
อา
อ่าอันนี้คือความเห็นใจจากเจ้าภาพเหมือนกันครับว่าเราก็เจอหนักเหมือนกันนะครับ
เออ คือ คือหมายความว่า เจ้าภาพคือเขาต้องเข้าใจเราในระดับหนึ่งแหละ เขาถึงแบบเลือกที่จะไม่
ใช่ใช่ครับ
ไม่ลดราคาลง เอ่อ ไม่ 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 ไม่ขอตัดราคาลง
ครับ
อะไรอย่างงี้
ใช่ครับเพราะว่าการแสดงของเรามันก็ยังเต็มที่เหมือนเดิม
อืม อย่างเรากลัวไหมคะว่า บางงานอะค่ะที่แบบคนคาดหวังกับ กับหมอลำนามวิหคไว้เยอะ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าพอมาได้เห็นจริง ๆ แล้วแบบมันไม่ได้อลังการเหมือน เหมือน เหมือนที่เขาคิดไว้
จริงๆนกนกคิดว่าสิ่งนี้แฟนๆเข้าใจได้ครับพี่เพราะว่าตอนนี้สื่อโซเชียลมันแรงคือหลายๆคนก็เข้ามาให้กำลังใจ อยู่ใน Facebook อ่ะคือเยอะมากเนี่ยครับนกเลยคิดว่าแฟนๆน่าจะรู้แล้วแหละเพราะว่าหลายๆคนในแต่ละพื้นที่นกเชื่อว่า
อืม
เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ น่าจะเล่นโซเชียลกันหมดแล้วครับเล่นเฟซเล่นอะไรต่างๆอย่างเขาเห็นแล้วนกว่าแฟนๆน่าจะให้ความเห็นใจมากๆครับพี่นกว่าไม่อันนี้นกก็เลยไม่ค่อยกลัวเท่าไหร่
อืม อย่าง อย่างโชว์ของเราค่ะ คือปกติแล้วมันก็จะมีการแบบใช้สลิง การโหน การอะไรอย่างงี้ด้วย อย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
ทำให้เราต้องมีการปรับรูปแบบการแสดงด้วยไหมคะ?
ใช่ครับ ใช่ครับมีการปรับรูปแบบการแสดง
ยังไง
ทั้งหมดเลยครับที่แบบว่าต้องใช้สลิงหรือต้องใช้อ่าฉากอย่างนี้เพลงพญานาคอย่างเงี้ยครับพี่ก็ต้องแบบปรับหน่อยนึงอะไรเงี้ยครับแต่ก็ไม่เยอะครับพี่เพราะว่าไฮดรอลิกก็ยังได้เหมือนเดิมปกติอย่างเงี้ยครับ
อืม อืม
ใช่
อย่าง อย่างระยะเวลาในการทำการแสดงค่ะ เราต้องมีการเพิ่มให้ลูกค้าไหม มีการแบบว่าลดแลกแจกแถมหน่อยไหมคะ?
อันนี้เวลาของเรามันเริ่มทำการแสดงสามทุ่มถึงหกโมงเช้าอยู่แล้วครับพี่คือเป็นเวลาปกติอยู่แล้วถ้าเยอะไปกว่านั้นคงไม่มีใครรออยู่รอดูอะครับเพราะว่าเวลาของพี่ๆเจ้าหน้าที่ก็สำคัญด้วยเหมือนกันครับคนที่ดูแลงานครับผม
อืม อย่างตอนนี้งาน คิวงานที่ติดต่อเข้ามายาวไปถึงเมื่อไรคะ?
ตอนนี้ก็คิวงานก็ถึงมิถุนายนนะครับผมมิถุนาครับ
อืม สิบเอ็ด มิถุนาเลย ซึ่งหมายความว่า เรามีการดีลกับลูกค้ายาวไปถึงตอนนั้น แบบว่าบอกเขาไปแล้วใช่ไหมคะว่า โครงสร้างมีปัญหานะ เวทีมีปัญหานะ อะไรอย่างงี้
คือถ้าถึงตอนนั้นนกทุกอย่างก็คงกลับมาปกติแล้วครับอาจจะเป็นรูปแบบใหม่ครับใช่
อืม อา ถ้า ถ้าพูดถึง
ครับ
ถึงตัวเลขคร่าว ๆ อย่างเงี้ยค่ะ คิดว่าเสียหายหลักล้านไหมคะ?
หมายถึงที่เสียหายใช่ไหมครับ
ค่ะ
ที่เสียหายในเรื่องของเวทีถล่มใช่ไหมครับ
ค่ะ
อันนี้ประมาณก็เหมือนที่พี่ได้ยินนั่นแหละครับประมาณสี่ล้าน
สี่ล้าน อืม
ครับ
โอเค
แล้วก็หรือว่าจะบอกว่าประเมินยังไม่ได้ก็ก็ว่าได้เหมือนกันแต่คร่าวๆนะครับผม
อา
ครับ
อย่าง อย่าง อย่างตอนนี้คิวงานแสดงของเรายังอยู่ในแถบภาคอีสานอยู่ไหมคะ?
ครับตอนนี้ก็ยังอยู่แถบของภาคอีสานครับ
อา อย่าง อย่าง อย่างจังหวัดอื่น ๆ ล่ะคะ ที่ ที่ไม่ใช่ในแถบภาคอีสาน อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เป็นยังไงบ้าง?
มันแล้วแต่พื้นที่ครับพี่พื้นที่บางพื้นที่ก็ไม่สามารถทำการแสดงได้ครับ
เออ
ใช่
อืม อะ อย่างสุดท้ายแล้วค่ะ ให้คุณนกฝากขอบคุณแฟน ๆ ค่ะ ที่เข้ามาให้กำลังใจเรา
ครับแล้วก็กราบขอบคุณนะครับแฟนๆทุกๆคนนะครับที่ส่งกำลังใจมาให้นะครับมันสำคัญกับจิตใจของนกมากๆเลยนะครับคือได้รับกำลังใจแล้วก็รู้สึกแบบมีพลังขึ้นอยากสู้ต่อไปครับยังไงนกก็ขอบคุณมากๆนะครับ